เดี๋ยวไปดูกรอบเวลานะครับไทม์ไลน์
ครับ
ที่เคยคาดการณ์กันก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ที่บอกว่าเลือกตั้งวันที่ 8 ประกาศผลเลือกตั้งภายใน 60 วันก็คือต้นเมษานะครับ ภายใน 9 เมษา รับรองผลเลือกตั้ง 95%
อันนี้ในกรอบ60วันถูกไหม
ครับ จากนั้นกลางเมษาสสรายงานตัว
ฮะ ครับ
นะครับ แล้วก็ภายในช่วงเดือน เมษานี่แหละครับเปิดประชุมสภานัดแรก เลือกประธานสภาก็อยู่ในช่วงของเดือนเมษานะครับ ต้นพฤษภา โหวตเลือกนายกครับ แล้วก็ช่วงเดือนพฤษภามีนาเนี่ยตั้งครม.กลางมิยอแถลงนโยบาย
ครับ
คือถ้าอันนี้ก็คือเป็นไปตามกรอบเวลานะครับ แต่ถ้าส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย60 วัน ศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะบอกว่าเนี่ยก็คงยังไม่ต้องประกาศผลเลือกตั้งเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดศาลรับ
แต่ผมมองว่าประกาศผลเลือกตั้งมันจะเกิดขึ้นก่อนพี่เพราะว่ากรอบของกกต.มันมีอยู่ว่า60วันใช่ไหมกรอบตรงสีฟ้าเนี่ยกุมภามาถึงเมษาเนี่ยมันต้องประกาศแล้วไง
ครับ อืม
งั้นการประกาศตรงเนี้ยมันน่าจะชิงไม่ใช่คือมันตามกรอบเวลาอยู่แล้วคือเขาต้องประกาศก่อน แล้วเรื่องค่อยไปถึงที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญค่อยมีระยะเวลาในการพิจารณาอีกใช่ไหม
อืม
อีกระยะหนึ่ง
ครับ
นะที่พี่บอกว่าภายในระยะเวลา60วันอีกเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเมื่อประกาศไปแล้ว 95% ก็สามารถไปเปิดสภาได้
อืม
ถ้าเปิดสภาได้มันก็เดินต่อแล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะบอกว่าโอเค
ครับ
รับแล้วก็พิจารณาผลการเลือกตั้งไม่ได้ ถ้าให้หยุดตรงนั้นหมายถึงว่าต้องหยุดทั้งสส ทั้งครม.เลยไหม
ครับ
โอ้นั่นไปกันใหญ่เลยนะฮะทั้งสสเลยนะทั้งสภาเลยนะคุณต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หมด
อืม
เพราะผลการเลือกตั้งมันยังไม่ชัดนี่ว่าใครได้ไม่ได้ถูกไม่ถูกยังไง
ใช่ใช่ใช่
นะจากสภาก็มีผลไปที่ครม.ด้วยไหมเพราะว่าสภาเลือกครม.มานี่ใช่ไหมฮะเลือกนายกมา นายกอยู่ปฏิบัติหน้าที่
อืม น่าสนใจครับเพราะว่าประเด็นที่
ครับ
คุณบุญยอดตั้งข้อสังเกตนี่คือเป็นไปตามกรอบเวลา
ครับ
นะแต่ว่าถ้าเกิด
ใช่
ในส่วนของผู้ตรวจการ ส่ง ไปศาลรัฐธรรมนูญ ก่อนที่กกต.จะประกาศก็เป็นไปได้ใช่ไหม ส่งก่อนกกต.ประกาศเพราะกกต.
ไม่ก็คือไงศาลตุลาการเนี่ย
ประกาศ
ตุลาการรัฐธรรม
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ตุลาการนะ ผู้ตรวจการแผ่นดินโทษทีผ
ครับ
ู้ตรวจการแผ่นดินจะส่งไปเนี่ยนะฮะแต่ว่ากว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำพิจารณากันเนี่ยมันเลยกรอบของที่กกต.จะประกาศภายใน60วันไปแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็
ถูกไหมกกต.มันต้องประกาศแล้วเนี่ย
เว้นแต่ว่าส่งก่อนแล้วก็นะอันนี้คาดเดาไม่ได้นะ
ไม่ได้มันไม่ทันนะพี่
อันนี้ก็เป็นในส่วนของประกาศผลการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ซึ่ง ก็ยังสับสนในเรื่องของ บัญชีรายชื่อ เพราะว่า หลังจากที่กกต.บอกว่าเนี่ย ตรวจสอบ 400 เขตเลือกตั้งโอเคหมดแล้วอะไรเนี่ยครับ แต่ผมก็ยังเปิดเว็บไซต์กกต.ดูตลอดนะ
ครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับที่บอกว่านับไปแค่ 96% ของหน่วยเลือกตั้ง
94 94ฮะฮะ
94 ของหน่วยเลือกตั้ง
ฮะ
แสนหน่วยนะครับ มันก็คือ 5,000 กว่าหน่วยที่ยังไม่นับไอ้ตรงนี้ครับมันจะไปกระทบ ในส่วนของสสบัญชีรายชื่อนะครับ
ครับ
ก็ต้อง รอดูครับเพราะว่ากกต.ก็ คงเร่งงานอยู่อันนั้นก็เห็นอยู่นะครับ